ครับ อันนี้คือนกกางเขนขี้ควาย เมื่อวานนี่เจอมดแดงกัดอยู่บ้านครับ สองโต แต่นกตัวนี้เขาจะอยู่กันเป็นคู่นะครับ แม่เขาก็จะอยู่แค่สองโต มีหางยาว คุ้นนะครับบ่ค่อยแคะดอก ตอนนี้เขาหวงลูกเขาอยู่ครับเขาฮ้องอยู่ อันนี้แหละลูกเขาครับ เนี่ยตัวน้อยเนี่ยครับ นะครับ นะครับลูกนี่ไหนแล้วโอ้ใกล้จะบินแล้วครับ เดี๋ยวก็ออกบินได้แล้ว ครับ นี่เขาจะอยู่กันห้างละสองโต เขามาอยู่ ในทางเขาบ้านอยู่ตรงหน้านะครับ มีเสียงแม่เขาครับ แม่เขา บินไปทางคนครับ นี่ครับ แม่เขา เนี่ยครับ หวงลูก <laughs> บ่มีไผเอาลูกแกดอก ครับ เมื่อวานนี่มดแดงกัด ครับสองโต รู้สึกว่าตายนะครับ โอ้ตัวนี้ได้เหยื่อมาครับจะมาให้ลูก นั่นนะคาบเหยื่อมานะไล่ญาติเหยื่อกันเนี่ย ได้อาหารเสียมาให้ลูกครับ นะครับ นี่ครับโตเขา หวงลูก นะครับ แม่เพิ่น ครับเขาจะอยู่กันแค่ มีลูกแค่สองโตนะครับเขาก็จะอยู่กันเป็นคู่แม่เขา ในบ้านผมเอิ้นกางเขนขี้ควายนะครับกางเขนขี้ควายตัวน้อยๆดอกครับ เขาจะสอบอยู่หม่องไหนที่มีคนอยู่ครับ อยู่ใกล้คอกงัวคอกควาย เขาสิอยู่หม่องไหนที่มีคนอยู่ครับ เขามักอยู่ใกล้คน ตัวนี้รู้สึกแขะนะครับ บ่ รู้สึกแขะๆอยู่ หวงลูกเนาะครับมันหวงลูกนะ แม่ มีนกหลายครับอยู่ทุ่งนา ก็น่าฮักดีนะครับเขาสิตื่นแต่เด็กนะครับเขาสิฮ้องแต่เด็กนก แบบนี้ หางยาวนะครับนี่หางเขาสวย ครับ หางเขา นี่สวยครับนกแบบ ฝนตกครับ ฝนตก 2-3 มื้อต่อกัน ก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้ใบหญ้าดูสดชื่นขึ้นนะครับ มาแล้ว หวงลูกโอ้บ่มีไผรังแกลูกแกดอกแค่ดูเฉยๆครับเพิ่นมาอยู่นี่อยู่ใกล้ๆทาง สวยนะครับนกแบบนี้ ภาษาสัตว์เนาะครับมันก็ฮักลูกฮักเต้ามันคือกัน ผมบ่คิดบาปเขาดอก ครับแต่ว่าบางเทื่อก็เจอ หลายคนนะครับที่เขาสอบล่าสัตว์ คือเอาดางไปห่างนะครับ เอาดางไปกางไว้นี่ครับในลูกเขาครับ ห้างเขาก็เฮ็ดถ้ำสวยอยู่ นะครับลูกเขา สองโต ครับอาศัยอยู่ใน ใกล้ๆต่ำๆหรอกครับติดกอไผ่ หกๆแม่เขาก็จะนอนนี่นะครับเขาก็จะ นอนกับลูกเขานะครับห้อยขี้มัน ห้อยขี้แม่นะครับห้อยมูลมันครับ นี่ ห้อยมูลห้อยขี้ นี่ห้างเขา อยู่ห่างสูงจากดินประมาณเมตรหนึ่งครับ ภาษานกน้อยเนาะครับ กระยานคนนะ ไหนลูกไหนลูก มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย เนี่ยครับ กางเขนขี้ควายห้างเพิ่นซ้ำสวยสวยนะครับห้างเพิ่น โต มองกล้องหน่อยเร็วเร็วเร็ว นะครับ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ไม่เป็นอันตรายดอกอยู่นี่แหละ วันนี้ครึ้มครับฟ้าครึ้ม อากาศดี ไผ่กำลังจะออกครับ ไผ่กิมจู กิมซุงนะครับ ต้นไส้นี่ก็ต้นไห้นะครับปลูกไว้หวังจะให้นกมากิน เบื้องหลายใหญ่นะครับใหญ่แห้งหลายมันนี่ ปลูกไว้ว่าสิให้นก มันมากิน ครับอันนี้เป็น กล้วยไม้ป่าครับหอมนะครับแบบพันธุ์นี้หอม พันธุ์นี้เขาเอ่นว่าสายคลั่งครับ สายคลั่ง ครับ กล้วยไม้พันธุ์สายคลั่ง สายคลั่งนี่เป็นกล้วยไม้หายากบ่มีน้ำทงครับสิมีอยู่น้ำภูเขาป่าลึก เป็นกล้วยไม้ที่ รู้สึกว่าเป็นอยู่อ่างหาม อันนี้คือเขาบ่งามนะครับแต่เขายาม ถ้ามันงามมันสิยาวๆนะครับ ดอกเขาสวยนะครับ มีกลิ่นหอมครับบ่โรยง่ายดอก สายคลั่ง ผมเอามาปลูกไว้ครับ อันนี้เพิ่นกำลังจะบาน เพิ่นได้ฝนนะครับ ต้นเอามามัดไว้ข้างถนนเขาสิมาลักเอาสมจัก เอิ้นว่าสายคังนะครับ จะติดถนน ติดถนนดำ วันนี้มีลูกมีหลานมาเก็บมะม่วง โอ้นี่แม่เพิ่น หวงลูก ครับชีวิตบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้อง เฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ บ่ร่ำบ่รวย นะครับอยู่แบบบ้านๆแต่เฮาก็มีความสุขดี ครับ ตอนนี้กำลังซ้ำลิ้นจี่ไว้พี่น้อง เพื่อผู้ใดเพิ่นอยากได้นะครับ ก็มีพี่น้องอยากได้หลายดอก อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้คือกันครับพี่น้อง นี่ก็กล้วยไม้คือกัน ตัวนี้เป็นกล้วยไม้เลี้ยงนะครับก็สวยดีอยู่ คนละอย่างกันกับสายคังนะครับ นี่เป็นกล้วยไม้เลี้ยงเลี้ยงไว้หน้าครับเลี้ยงไว้หน้า อยู่ทงอยู่ทา ยามมื้อแลงมากอะ เมื่อนอนบ้าน ครับนี่กิ่งลิ้นจี่พี่น้องนครหนึ่งนะครับนครหนึ่งนครพนมหนึ่ง กิ่งใหญ่กิ่งสวยครับผมกำลังตัดซ้ำ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ก็ ทักทายได้นะครับ เพราะปีนี้ออกดอกออกลูกหลายครับกำลังปลูกได้ 2-3 ปีพี่น้อง บางต้นปลูกปีที่แล้วปีนี้ออกดอกก็มีนะครับ กำลังซ้ำนะครับ สวยดีอยู่ครับพี่น้องกิ่งใหญ่ กิ่งสูงเพียงหัวก็มีนะครับ พี่น้องผู้สนใจก็สั่งจองได้ทำเองกับมือครับ กิ่งลิ้นจี่จากสวนเจ้าของ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องสนใจอยากได้ก็ โอเค ทักทายมานะครับขอบคุณครับ โชคดีครับสำหรับคลิปนี้อยากให้เบิ่งนก ครับก็เลยสายให้เบิ่งโอ้ มีสายคางอีกอันหนึ่งครับนี่ เนี่ยอันนี้อยู่ในต้นอันนี้หนวดฤาษีครับเอามาจาก จังหวัดชัยภูมิครับ นี่อีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ต้นเพิ่น อันนี้เขาเรียกสายครั่งนะครับ มันสิมีอยู่ป่าแถวยอดโดมนะครับ สายครั่ง เมื่อก่อนมีผู้ลักลอบเก็บไปขายกรุงเทพฯ นะครับ อันนี้เขาเรียกสายครั่ง อันนี้ผมเอามาเลี้ยงไว้ครับ ขอจากไทบ้านเขามาเลี้ยงไว้ เป็นพันธุ์กล้วยไม้ที่อยู่ในป่าลึกป่ายอดโดมครับ หายากพี่น้อง โชคดีพี่น้อง โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ